สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้แอดมินนะครับก็จะมาเปิดกาชานะครับฉลองครบรอบ เก้าจุดห้า ปีของเกม Line Ranger นะครับตอนนี้แอดมินเก็บไว้ได้ เจ็ดสิบ ตั๋วนะครับเดี๋ยวเราจะลองมาดูกันนะครับก็จะใช้เปิดครั้งละหนึ่งใบนะครับถ้าเกิดเปิดครบนะครับหกสิบ ครั้งนะครับหกสิบ ใบนะครับก็จะได้รับฟรีไปเลยนะครับกบเก้าดาวนะครับเอาไปตีบวกนะฮะของรางวัลดีมากๆเลยนะก็สำหรับ Ranger ในรูปนะครับเป็น Ranger pop-up ที่มีแจกในกาชา เก้าจุดห้า เนาะเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้ Ranger หนึ่งในเจ็ดนี้นี้บ้างไหมนะครับ ตัวที่แอดมินอยากได้นะครับก็จะเป็นเจสสิก้าบัสตาร์ดนะครับก็จะเอาไว้ใช้ใน guild raid นะครับตัวการบินตัวนี้ก็ดีมากเลยนะครับซัลลี่มักลุกนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวบินเนาะลีโอนาร์ดบิน อันนี้ก็ยังใช้ได้นะครับแล้วก็จะมีเอลลี่แล้วก็บอสเคนะครับเจ้ามูลกีตาร์แปดดาวเนี่ยก็เป็นตัวแทงที่เอาไปใช้ได้นะครับแล้วก็ตัวแซลลี่นะครับถือลูกกวาดนะครับตัวนี้ก็ใช้ได้ดีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวลองลุ้นดูนะครับว่าจะได้ไหมเนาะ ขอเปิดแบบเร็วๆเลยนะครับ ได้นักเวทนะครับทำ พี หนึ่งร้อยอย่างเดียวเลยครับ ยูนิคอร์นนะครับ ทำ พี หนึ่งร้อยเช่นเดียวกันครับ ซันนี่กุ๊กไก่นะครับตัวนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆปั้นถึงสองร้อยสี่สิบได้เนี่ยเออมันจะมี damage ที่ไกลนะครับเอาไปใช้ได้นะครับใน พี วี พี นะครับก็อาจจะเป็นสำหรับลีกเริ่มต้นนะครับจะใช้ดีนะครับแล้วก็เห็นบางคนนะครับจะ adapt นะครับไปติดเกียร์แปดดาวแล้วก็เอาไปใช้ใน guild war ได้ด้วยนะ ลุ้นต่อนะครับด้วยความรวดเร็ว ซัลลี่นะครับ จะออกไหมเนี่ย เดี๋ยวจะเปิดให้หมดเลยนะครับ อ่าบาวอมยิ้มนะ นักดำน้ำนะครับ ซัลลี่หิมะนะครับ มูนเชคสเปียร์นะครับ ก็เก็บไว้ตีบวก พี หนึ่งร้อยครับ หรือไม่ถ้าเกิดเพื่อนๆแบบที่มีล้นคลังจริงๆนะครับแล้วก็เอาไปใช้เป็นวัตถุดิบในการตีบวกเอ้ยตัวนี้ดีนะครับโคนี่เด็กประถมนะครับเป็นสายแท้งที่ตอนนี้ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับเออใช้เห็นลีกเพชรนะครับเพชรหนึ่งเพชรสองเพชรสามก็ยังมีเพื่อนๆนะครับเอามาใช้นะครับตัวนี้ดีนะครับเก็บไว้นะครับแล้วก็แนะนำนะครับถ้าได้เยอะๆนะครับตีบวกเป็น พี หนึ่งร้อยเอาไว้เคลียร์นะครับเออด่านพิเศษนะครับระดับยากได้ด้วยนะเอาไว้ใช้ได้นะครับ ได้ของดีหนึ่งแล้วนะ <laughs> บ๊อบนะครับถ้าใครไม่เยอะนะครับก็เอาไว้ใช้ทำ พี หนึ่งร้อยนะครับบาวซูสนะครับ เจสสิก้านี่ อ่ามูนแทงนะครับตัวนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับเอ่อในลีกเออสำหรับผู้เริ่มเริ่มต้นใหม่นะครับก็อาจจะเป็นลีกทองแดงลีกเงินนะครับลีกทองนะครับตัวนี้เป็นสายแทงที่ค่อนข้างถึกนะฮะยังใช้ได้อยู่นะมีตัวใช้ได้หลายตัวเลยนะ เจ้าแม่เจสสิก้านะครับ ตัวนี้สามารถตีบวกทำเป็น พี หนึ่งร้อย ได้นะครับ เป็นตัวแทงนะครับ แล้วก็ใช้อีเวนต์วิ่งนะครับ ใช้ได้ดีเลย มันจะมี buff วิ่งเร็วนะครับ ตัวนี้ แล้วก็โอ้โห เออเป็นตัวที่วิ่งนำหน้าเพื่อนๆเลยนะครับ สามารถทำให้ได้แบบระยะทางในการวิ่งเนี่ยที่ได้มากขึ้นนะครับ มีตัวเอาไปใช้ได้หลายตัวเลยนะ ตัวไหนใช้ไม่ได้เราก็ตีบวกไปเนาะ ตัวฮานนี่ก็ตีแรงเหมือนกันนะครับ เป็นสายไหวพริบนะครับพี่โก้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสายไหวพริบนะครับ ก็จะเพิ่ม buff นะครับทำให้ตีแรงขึ้นนะครับ ในลีกกิวอนะครับระดับตำนานก็ยังมีคนเอามาใช้อยู่เนาะผู้เล่นที่เห็นจะเป็นผู้เล่นชาวญี่ปุ่นนะครับที่เขาจะ adapt นะครับติดเกียร์แปดดาวแล้วก็เอาไปใส่ไว้ในทีมเนาะเออบางคนก็อาจจะใช้ตัวซารี่เป็ดลิ้นยาวอย่างที่เคยบอกไปก่อนหน้านี้นะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับลูกเล่นแต่ละคนนะครับถ้าเกิดเรามีเกียร์ที่ดีนะครับแล้วก็มีการอัพศักยภาพที่สูงเนี่ยมันก็จะทำให้เอาไปใช้ได้นะครับอันนี้เจสสิก้านะครับก็เอาไปตีบวกเนาะ แซลลี่เมชีนนะครับตัวนี้นี่เอาไป stun ได้นะเห็นเพื่อนๆเอาไปใช้ในลีกเริ่มต้นนะครับลีกทองแดงลีกเงินแล้วก็ลีกทองนะครับตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเรามีเยอะเนาะตีบวกสองร้อยสี่สิบได้นะแล้วก็ทำ พี หนึ่งร้อยเอาไว้ใช้ stun ได้นะครับ stun หมู่นะครับเป็นวงกว้างประมาณหนึ่งนะครับ พอใช้ได้นะพอใช้ได้ ตัวอื่นๆนะครับถ้ามีล้นจริงๆนะครับก็เอาไปตีบวกนะครับตีบวกตัวเก้าดาวก็ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้กบเก้าดาวเนาะโอ้เจสสิก้าออกบ่อยนะ เนี่ยมินว่าต้องได้ พี หนึ่งร้อยสอง สองตัว เจสสิก้าออกบ่อยจริงนะครับ อ๋อแมวโชคลาภนะครับอันนี้ก็เอาไปใช้ได้นะครับอ่ามูนนะครับอัศวินศักดิ์สิทธิ์นะครับตัวนี้เดี๋ยวแอดมินจะเก็บเอาไว้ใช้นะครับทำ พี หนึ่งร้อยนะครับ บาวซูสนะครับ โอ้โห <laughs> ฮีโร่ชาวส์นะครับถ้าใครมีเยอะก็ตีบวกทำ พี หนึ่งร้อยเลยครับคนที่กองเชียร์นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวน่ารักน่ารักนะครับเอาไว้เก็บสะสมได้นะครับทำ พี หนึ่งร้อยได้นะครับตัวนี้ ตัวที่อยากได้ยังไม่ออกเลย <laughs> ตอนนี้เหลือตัวสามสิบกว่าใบนะครับเหลือสามสิบสี่ใบแล้ว <laughs> ลองดูสิว่าจะมาให้ไหม รู้สึกเหมือนมันจะวนแบบออกตัวเดิมๆนะครับซ้ำๆนะครับโอ้โห แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเอาไปใช้ตีบวกได้นะครับเพราะว่าเราจะได้กบเก้าดาวเนาะไซมอนนะครับไซมอนคิกบ็อกซิ่งนะครับตัวนี้ก็ดูเกรียนๆอ่าตัวนี้นะครับโคนี่ลูกโป่งนะครับมีเพื่อนๆหลายคนยังเอามาใช้ได้อยู่นะเป็นตัวแท้งนะครับแล้วก็ skill ที่เด็ดของมันก็คือจะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นตัวเล็กตัวตุ๊กตาตัวเล็กๆนะครับเสกดีนะครับตัวนี้นะครับเอ่อลีกเริ่มต้นนะครับทองแดงเงินแล้วก็ทองนะครับหรือแม้กระทั่งลีกเพชรสามนะครับก็ยังเห็นมีเพื่อนๆเอามาใช้อยู่นะครับตัวนี้น่าเก็บสะสมนะครับเราเก็บเอาไว้ใช้งานได้นะ เดนิสนะครับเอาไว้ทำ พี หนึ่งร้อยเนาะ หรือไม่ก็ไปตีบวกนะครับ ตัวเป้าหมายยังไม่มาเลยนะ อ่ามูลนะครับมูลธนูเนาะตัวนี้จะเป็นตัวกันบินนะครับเออสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีตัวกันบินนะครับตัวนี้จะค่อนข้างเด็ดตรงที่มันยิงตัวบินในระยะไกลนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราใส่เกียร์หกดาวอย่างเช่นพวกปืนรองเท้าแล้วก็แหวนนะครับใช้ได้นะใช้ได้นะครับลองเก็บเอาไว้ใช้นะครับเออทำสองร้อยสี่สิบได้เลยนะครับแล้วก็เอาไปใช้ยิงตัวกันบินนะค่อนข้างยิงดีนะครับสำหรับผู้ได้เริ่มต้นนะครับที่ยังไม่มีตัวกันบินเนาะตัวนี้ก็เอาไปใช้ได้นะครับหลีกทองแดงหลีกเงินหลีกทองนะครับ เอาไว้ใช้ดี ใน Guild War ก็ใช้ได้นะครับเบาเตียวหุยตัวนี้ก็เป็นตัวแทงที่เก็บเอาไว้ใช้ได้ดีเหมือนกันนะครับสำหรับลีกเริ่มต้นนะครับตัวตัวใช้ได้สำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยมีค่อนข้างเยอะเนาะ ลองเอาไปประยุกต์ปรับใช้กันดูนะครับเบื้องต้นเราอาจจะยังไม่ได้ Ranger ที่โหดๆเยอะมากนักนะครับแต่ว่าเราก็สามารถเอาพวกนี้นะครับเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ ตัวที่ใช้ไม่ได้ก็ใช้เป็นวัตถุดิบตีบวกไป ไม่มาเลยนะครับเหลือตอนนี้แอดมินเหลือยี่สิบ ยี่สิบสามตัวนะครับ ตัวที่เป็นรูปที่ pop up ใน ในหน้าจอกาชาเนี่ยยังไม่มีออกมานะ โอ้ยังไม่มาจริงนะเหมือนมันจะวนเป็นแบบซ้ำๆกันนะ หมดอีเวนต์นี้เนี่ยได้ พี หนึ่งร้อยได้อีกหลายตัวเลยนะครับเอาไว้ฟาร์มนะตัวที่แบบออกบ่อยๆนะครับเนี่ยอย่างตัวเนี้ยเจสสิก้านะครับเดี๋ยวแอดมินจะได้ พี หนึ่งร้อยสอง สองชุดเลยนะครับ ออกเยอะมากนะครับ ตัวการบินนะครับมูลนักปล้นนะจะเป็นสายพลังธาตุไม้นะครับถ้ามีจำไม่ผิดเนาะตัวนี้จะค่อนข้างมาตียิงตัวบินข้างหน้านะครับถามว่าพอใช้ได้ไหมก็สำหรับลีกเริ่มต้นนะครับเก็บเอาไว้ใช้ได้นะครับถ้าเกิดเราได้วัตถุดิบเยอะๆเนี่ยเราก็มาทำสองร้อยสี่สิบนะครับลีกทองแดงลีกเงินลีกทองนะครับตัวนี้ก็เอาไว้ใช้ยิงตัวบินได้ดีนะครับ ดูต่อ ควีนหมากรุกนะครับตัวนี้ก็เป็นสายแท้งเหมือนกันนะครับธาตุไฟนะครับพอใช้ได้ครับพอใช้ได้ถ้าเพื่อนๆได้จากกาชา เก้าจุดห้า เยอะๆเนาะก็ตีบวกเก็บไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เอาไว้เป็นตัวแท้งนะครับลีกต้นๆนะครับผู้เล่นเริ่มต้นเนี่ยก็เอาไปใช้ได้นะครับ ก็แอดมินจะเก็บเอาไว้ทำ พี หนึ่งร้อยนะเก็บไว้หลายๆตัวนะเก็บสะสมไว้อย่างน้อย character ของเกมนี้มันก็น่ารักเนาะมันเป็นเกมที่ขาย character ตัวการ์ตูน Ranger เนาะเพราะฉะนั้นก็เก็บสะสม Ranger น่ารักน่ารักไว้นะครับ ไม่มาเลยนะครับเหลืออีกแปดตัวนะ แต่ว่าอย่างน้อยเราก็จะได้ตัวกบเก้าดาวเนาะเอาไปตีบวกนะครับ เจสสิก้ามหาปุโรหิตนะครับตัวนี้มันจะมีให้สะสมในด่านพิเศษด้วยนะเออจะเป็นด่านที่อยู่ทางด้านขวาสุดนะแอดมินจำชื่อด่านไม่ได้นะครับก็จะเป็นตัว Ultra นะครับที่เอามาให้ตีบวกกันนะตัวนี้ยังใช้ได้อยู่นะครับใช้ heal ใช้ support ทีมได้นะครับก็สำหรับลีกเริ่มต้นนะใช้ดีเลยก็เก็บทำสองร้อยสี่สิบได้เลยนะครับอันนี้แนะนำเนาะแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆที่ได้เยอะเนี่ยก็ตีบวกเป็น พี หนึ่งร้อยด้วยก็ดีนะครับเอาไว้ใช้ได้นะครับลีกเงินลีกทองนะครับลีกทองแดงนะครับเพชรสามนะครับก็ยังพอเอามาใช้ได้อยู่นะครับ เลียวนาร์ดนะครับ ต้นไม้ตัวนี้เป็นสายแทงธาตุไม้นะครับ ก็ยังถือว่าเด็ดอยู่นะครับสำหรับโคนี่แชมเปญตัวนี้เนาะเออแอดมินก็เก็บไว้เป็น พี หนึ่งร้อย นะครับ ก็เอาไว้ใช้ฟาร์มนะครับใน stage พิเศษแบบธรรมดานะครับ แล้วก็ด่านหลักนะครับ ที่เอาไว้ฟาร์มตัววัตถุดิบศักยภาพ แล้วก็ฟาร์ม Ranger ฟาร์มตัวตีบวกตัวอื่นนะครับโคนี่แชมเปญเนี่ยก็เก็บเอาไว้ใช้ดีนะครับ แล้วก็ในลีก พี วี พี หรือแม้กระทั่ง Guild War นะ Guild War ก็อาจจะเป็น Guild War ลีกลีกต้นๆนะครับลีกทองแดงลีกเงินนะครับลีกทองนะครับ แล้วก็ส่วนใน พี วี พี เนี่ยระดับผู้เล่นเริ่มต้นนะครับเอ่อทองแดงเงินแล้วก็ทองเนี่ยตัวนี้ใช้ดีนะครับ เก็บเอาไว้ใช้เป็น damage ในทีมนะครับ ใช้ได้ครับ ถ้าได้เยอะตีบวก พี หนึ่งร้อย เลยนะครับ ซารี่แมวกวักทองคำนะครับ ถ้าได้มานะครับตัว Ultra นะครับ แล้วก็เก็บสะสมได้นะทำเป็นตัว สองร้อยสี่สิบ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นธาตุธาตุไฟนะครับ เอาไว้วิ่งชนนะครับ ก็ยังพอใช้ได้ครับ ในลีกเริ่มต้นนะ บาริสต้านะครับ ตัวนี้เป็นไหวพริบนะครับ ตี damage ใช้ได้อยู่นะครับ <laughs> ออกซ้ำให้เลยนะครับ เดี๋ยวทำ พี หนึ่งร้อยเนาะ อ่าตัวสุดท้ายแล้วนะ โอ้ย ปิดท้ายได้ดีนะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ได้เป็นตัวพิโคนะครับ ก็เป็นธาตุไม้นะครับ แล้วก็เป็นสายไหวพริบนะครับ อย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับ ตัวนี้เอามาใช้ได้นะครับ แล้วก็เห็นมีผู้เล่นเทพๆหลายคนนะครับ adapt นะครับ เอาไปใช้ในเอ่อ Guild War นะครับลีกตำนานนะครับ ใช้คู่กับตัวซัลลี่เป็ดลิ้นยาวนะเอ่อตัวเจ้าพิโคเนี่ย อย่างที่บอกนะครับ มันก็จะเพิ่ม buff นะครับ เพิ่ม crit นะครับทำให้มันตีแรงมากขึ้นนะครับเออจากที่แอดมินเห็นแล้วก็จะเห็นเป็นผู้เล่นชาวญี่ปุ่นนะครับ เขาไปวางใน Guild War นะครับ ใช้วางคู่กับซัลลี่เป็ดลิ้นยาวนะครับ แต่ใดๆคือต้องมีเกียร์ที่ดีด้วยนะ ถ้าเกิดเป็นลีกเอ่อระดับ master หรือตำนานนะครับ ถ้าจะเล่นตัวนี้เนาะต้องเอ่อตอนนี้ก็ต้องใช้เป็นเกียร์แปดดาวไปเลยก็ก็จะยิ่งดีนะครับ แต่ว่าสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นนะ อันนี้ก็ยังเอาไปใช้ได้นะครับลีกทองแดงลีกเงินนะครับเออแล้วก็ลีกทองนะครับ อันนี้เราก็ยังเอาไปใช้ได้อยู่นะครับอ่าเรามาดูนะครับ mission ที่ เราจะได้นะ เป็นกบเก้าดาวนะ มาจริงไหมนะครับ ลุ้นมามาอยู่แล้วแหละ มาอยู่แล้วแหละนะครับ มันก็อยู่ในช่องภารกิจพิเศษเนาะ ถ้าการเปิดตั๋วนะครับอีเวนต์ เก้าจุดห้า นะครับหนึ่งครั้งขึ้นไปนะครับ เราก็จะได้เป็นตัวเอ่อตั๋วฟรีนะครับ ถ้าเปิด ห้า ครั้งนะครับ ได้เป็นกบ Ultra เก้า ดาวนะครับ ของรางวัลดีนะ แล้วก็ถ้าเกิดเปิด สิบ ครั้งนะครับ ได้เป็นตั๋ว สอง ใบเนาะ โอ้พอดีแอดมินเพิ่งเห็นนะ ถ้าเกิดเราเปิดตั๋ว เก้าจุดห้า ครบ สิบห้า ครั้งนะครับ ก็จะได้กบ hyper นะครับ เอาไปตีบวกนะครับ โอ้เดี๋ยวแอดมินจะเก็บไว้บวกบาวอัศวินนะครับ ถ้าเปิด ยี่สิบ ครั้งนะครับ ได้ตั๋ว สอง ใบเลยนะคะ ว้าว เพิ่งเห็น ตอนนี้เพิ่งเห็นจริงๆนะครับ ยังไม่เคยกดดูนะครับ ก็ ยี่สิบห้า ครั้งนะครับ ก็ได้กบ hyper แปด ดาวอีกนะครับ โอ้บาวอัศวินของแอดมินเนี่ย สองร้อยสี่สิบ แน่นอนแล้ว แล้วก็เออถ้า สามสิบ ครั้งนะครับ ก็จะได้ตั๋วกาชา สอง ใบนะครับ เอาไว้ลุ้นนะครับ สี่สิบ ครั้งนะครับ จะได้เป็น Ranger นะครับ หนึ่งชิ้นนะ ได้เป็นอะไรเนาะ เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะ จะแจกเป็นตัวอะไรอะ โอ้ยซาลี่ห่อสาหร่ายนะครับ ตัวนี้ใช้ดีนะ แล้วก็ลีกระดับเพชรนะครับ ยังเห็นมีคนเอามาลงอยู่เนาะ ระดับ Master สามนะครับ ก็ยังเห็นมีเพื่อนๆเอาลงมาเล่นด้วยนะครับ อันนี้จะเลื่อนระดับได้ถึง เก้า ดาวเลยนะ ถือว่าของแจกตาม mission เนี่ยที่ครบถือว่าค่อนข้างดีนะ อ่ะ มาดูกันต่อนะ อ่าตามสัญญาเนาะ ถ้าเกิดเราเปิดครบนะครับ หกสิบ ครั้งนะครับ เราก็จะได้เป็น Ranger เอ้ยเป็นลีโอนาร์ดนะครับ เก้า ดาวเนาะ รีบกดรับก่อนเลยนะครับ นี่ได้จริงนะครับ ได้จริงนะครับ ได้จริงนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ไปเปิดกันเนาะก่อนที่จะหมดระยะเวลาอีเวนต์นะครับเอ่อเพื่อนๆหลายคนอาจจะตุนเอาไว้เป็นแบบหลักร้อยตั๋วแล้วก็เอาไปเปิดทีเดียวนะคะ ก็ย้ำว่าอย่าลืมนะ <laughs> อย่าลืมเปิดนะครับ